สวัสดีครับวันนี้ร้านราชาหัตถกรรมล้านนาตั้งอยู่หน้าหอ นาฬิกาอนุบาลลำพูนนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับที่ร้านเนี่ยจะอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับส่วนที่บ้านนะครับก็จะอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับในภาพเนี่ยเป็นฉัตร5ชั้นนะครับ ฐานล่าง80เซนติเมตรนะครับตัวนี้ของเกาะสมุยนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะได้ขนาดตามภาพก็คือ80เซน5ชั้นนะครับหรือฐานล่างกว้าง1เมตร5ชั้นนะครับหรือกว้างกว่านี้นะครับจนถึงประมาณ2เมตร3เมตรไปเลยนะครับก็ขอภาพหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง ID Line 095 692 5563 095 692 5563 นะครับในส่วนของยอดก็ถอด ประกอบได้เช่นกันนะครับ ถอดได้ทั้งทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ เวลาประกอบก็แค่สวมเหล็กตรงกลางขันน็อตนะฮะ แล้วก็ใส่ยอดไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวสักครู่ก็จะแพ็คส่งที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ